ใหญ่ฉันเอาอันเล็ก
เอาเช่ารถกันหมดทุกคนเลย
ปัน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 
อ้าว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 
ปัน
ให้ให้พ่อหนุ่มเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะหนูให้ว่าหนู
เดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง
เฮ้นี่เฮ้ยนี่มันน้องบอดี้
ให้พ่อหนุ่มเปิดดิ
ไม่ได้แล้ว
ต้องให้พ่อหนุ่มเปิดใช่ไหม
ไม่มี
ไหนไหนกุญแจมาให้พ่อหนุ่มยืมหน่อย
ให้หนูชอบกินอันนั้น
กินอะไรครับ เอาก็ค่าแรงช่างไง
ไปว่าแนมเบิง
ช่างไหวละ
ไปว่าแนมเบิงหน้า
เอา
ไม่ใช่ช่างเมื่อย
ช่างเหนื่อยอ๋อพ่อหนุ่มแก้เหนื่อยเหรอคะ
ไปวางเอาไหม
ถ้าขออันเล็กนะ
เอาครับได้พอทอดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหนุ่มจะประกอบให้ก่อน
ตัวท่องกิโลไปทางใดดอก
มาให้พ่อหนุ่มก่อน
แล้ว
พ่อหนุ่มจะประกอบให้นี่โอ้ตาย
แล้วเอามามามาลูก
เออ
แล้ว
ปิดไว้ทำไม
จักรยานสีแรงขี่เป็นหรือเปล่าเนาะ
เดี๋ยวพ่อเสียเอาตอนนั้นซ่อมให้นะตอนนั้นใส่ให้มันดีคือเก่า เอาไหมอันเก่า
ไม่เอา
อะไรจ๊ะ
เราทดสอบปีระบบจะเยอะเอาไว้ให้พวก
ไว้เห็นหัว
เอาไว้หัวข้างหลัง
มันเปื้อนมันหัวกลัว
เก็บของเล่นก่อน
มันถอกันอยู่ มันถอกันอยู่
ทำไมไม่เก็บเบรกก่อน
แม่
อย่ามาให้แม่
รถมันเขียวแม่บางคนหนามันหลุดเราเรามันหลุดฟังหนึ่ง
ปันออกมานี่ค่ะปันออกมานี่
พี่แบมได้แล้วไม่ให้พี่แบมแล้วค่ะ เอาใส่กระตาเราด้วย ไม่ให้พี่แบมแล้วของหนูเอาใส่กระตาเลยไปละไป ไปค่ะปั่นไปเลย
โอ้ซิ่งมากเลยแบมแบมซิ่งกับแพรวาซิ่งมากเลย
ไม่ยี่หลาไปถ่ายอยู่หน้าแล้วบ่
โอ้สนพ่อหนุ่มโอ้สนแก้วเบียร์